สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกับสิพาพี่น้อง FC มาพ้อกับอีพ่อทองสุกล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งเทปวิดีโอชุดนี้ก็ได้รับมาจากเฮห้าพารวย ขอบคุณเฮห้าพารวยค่ะ กลับไปฟังนำกันค่ะ ว่าอีพ่อทองสุกล้านเปอร์เซ็นต์เล่าสิให้ตัวใดมางวดนี้เนาะค่ะ ซึ่งอีพ่อก็ถูกมาหลายงวดแล้วค่ะ ตรงๆแบบบ่ได้กลับเลยค่ะพี่น้อง ก็ตามไปเบิ่งอีพ่อฟังอีพ่อว่าอีพ่อสิมีตัวเลขตัวใด เลขน่าลงทุนเลขไม่มาด้วยกัน เลขจะมาด้วยกัน อีพ่อแล้วก็สิบรรยายให้ฟังอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ไปค่ะตามไปฟังนำกันค่ะ
ให้ไปมื้อนี้
ครับ
ออกมา72งวดแล้วบ่คิด นะ โอ้ย72งวดมีคนบอกถือเฮาบ่บ่ผิดจักเที่ยแหม
ครับ
72งวดบ่ผิดจักเทื่อ
บ่ผิดจักเที่ย มันผิดมื้องวดนี้มันผิดไปดูสิขายหน้าอยู่บ่วะ นายคนนายบอกกับที่72งวดแล้วบอกเพิ่นบ่ผิดจักเที่ยนี่บอกตรงๆสิให้ฟัง
ค่ะ จ้า
นะน่ะเห็นบ่
พวกตัวซื้อพวกซื้อบ่ซื้อตัวบ่นางซื้อ
อันนี้บอกเพิ่น72งวดแล้วบ่เคยผิด
ครับ
นะที่ผิดที่บอกว่าน่ะ
ซื้อบ่เลยเหรอ
จ้า ซื้อหมดเลย
ถ้ามึง
แต่ส่วนมากของเราบ่ได้กลับดอก
บ่ได้ทำ
บ่ได้กลับแต่ว่าก็กันไว้แน่
เปี้ยเลย ก่อนตัวเอง อันนี้เพิ่น
มีหกมีห้ามีหนึ่งมีศูนย์มีสองมันไม่พอ
รักมัน
หลัก
65102
หลักนะครับ นี่หลักหลักนี่คือหลักนะ
นี่เป็นเลขลับ
บ่เอาเสียบ่เสีย
ครับ 65102เอาอีก
ปาดคือขังเราไว้หลายเถอะ เฮ็ดบาปเราได้เนาะเมื่อวานก็จะได้เดี๋ยวสิบอก
เลขไม่มาด้วยกันมี3มี4มี7มี8มี 9เลขไม่มาด้วยกันมี
นั่น เล็กกี่ร้อยงูตัวหมอเนี่ย
เอาเฮาก็คัดเอาตัวเด่นตัวใดเด่นตัวนักเนาะ
เล็กกี่ร้อยงูตัวนี้
นี่กะ
นี่บ่เทียบตัดจิ้มเทียบบ่จักตัวเลยบ่บ่ตัด
57
น่ะ
58
หาจะได้ซื้อหมูออกมันออกไปแล้ว
59
หาซื้อเถอะ
โอ้57มันออกแล้วก็บ่ต้องเอา
ออกแล้วบ่ต้องเอา
47จะออกไว้พอ
ฮะ
47จะมานำกันไหมน่ะ
มันก็เรียกว่าบ่มาหรอกเรียกว่ามาด้วยกัน
ว่า
53
เรียกว่ามาด้วยกัน จะมาหาซื้อ47เสียเงินเลยล่ะ
1บาทนี่
เท่านี้
13
ที่บ่ถือว่า นั่น เนี่ยสำคัญ
17
เนี่ยบัก1กับ3นี่สำคัญมาก
18
อย่าเผลอเด้อเนี่ยเสียหรอ
19
ครับ
เขาว่าเลข1กับ3มันตายมันบ่ตายดอกเลขออกได้สุดตัว เว้นแต่เขาจะมาแบบนี้ล่ะ
เอาอีพอจับคู่แล้วบาทนี่ ลูก
56102
นั่นสิออก
แต่ว่า5กับ
เล่นมาจังได๋ล่ะ
5กับ6กับ1นี่จะมาแห้งกว่า
ค่ะ
ตัวเลขยุดแสดงว่าจังซี่มา
ติดหนึ่งนี่บ่
เท่านั้น ฮะหนึ่งมาหน่อยก็มู
โอ้ติดหนึ่งหน่อยก็โม
ขอไปนำแหน่เห็นว่าเป็นผู้น้อยแล้ววะ
ขอไปน้ำแน่เล่ามาสองจุด
นั่นน่ะ
เลขหลักมาสองจุดติดหนึ่ง
นั่นเด้อ
ชัดบ่น้อพี่น้อง ถามพ่อแม่หลักมานำกันบ่จ้าว่าซั่น
ใช่แล้วไม่มาด้วยกัน
นี่เด้ เลขหลักมานำกันบ่ว่าสั่น
เรียกรำ
จ้า เลขหกเลขห้า
เรียกที่นี่มันบ่รับประกันมานำกันก็ได้
มาน้ำกันก็ได้65102นี่
ไม่ชัด
เอานำกันได้
ออกน้ำกันได้แต่ว่าอยู่ช่องนี้ค่อยออกน้ำกันบ่ได้
บ่ได้
โอ้
แต่ว่าหลักเด็กมึงเอานี้บ่ได้บอกไปแล้ว
ค่ะ
ล็อกกดบ่ได้ คือเก่า
<laughs>
ลอกเลือดบ่ยาน
ล็อกโลดว่าซั่น
จะปากแห้งบ่ได้บ่ตา พอแล้วคือเก่าเด้เพิ่นบอกทุกครั้งบอกเรื่องเสียเนาะ ล็อกโลดสู้กันก็มา
สู่ขันกะมา
เฮลิคอปเตอร์ผูกก็มา
ครับ
แทรกเตอร์ผูกก็มา
โอ้
นะ
68นี่อั้นแล้วว่าซั่น FC ว่า
นั่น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 
อั้นแล้วพ่อ68
กล้าขายบ่ว่าซั่นเด้
68จะซื้อบ่ได้อีกแล้วสงสัยหมดแล้ว
นาน
57ก็อั้นว่าซั่น
นาน มันถือบ่เนี่ย
จังว่านั่นแล้วพ่อ
ยังเลขตัวเก่าตัวนี้57เขาก็ยัน
ค่ะ
ยังจะได้ให้เนี่ย
มันเป็นไปได้ที่เลขเดียวนี่แม่
โอ้มันออกซ้ำมันออกซ้ำ
วนออกแต่อันเก่าอยู่นี่
ก็เดือนที่53 63ที่สิซื้อได้เฮ้ยจังได๋53ก็ได้อ่านได้63ก็อ่านได้เนี่ย
ค่ะ
แต่เบิ่งซั่นแหละ
แล้วที่พอสิว่าสิเฮ็ดพิธีมาถาม
เฮาสิซื้อไปไสฮะเนี่ยเฮาสิไปซื้อตัวใด
โอ้
เพิ่นเฮ็ดเลข
บ่พ่อ
ฮะ
อันที่ว่าพ่อสิเฮ็ดพิธีอันผ้าแดงผ้าขาวน่ะพ่อเฮ็ดไป
แจ้งเองดอกแจ้งเองบ่ยาก
ฮะ เราสิเฮ็ดเองเราบ่ให้เฮาเห็นนำดอกแม่นบ่พ่อ
แจ้งเอง
งวดเฮ็ดงวดนี้ติพ่องวดหน้า
เฮ็ดมาซุงวดล่ะ
แม่รับเสียงมาให้เล่าแล้วสิสวดให้แล้วเฮ็ดให้จ้า
เด้อ
บ่
แล้วรับเสียงมาให้พ่อ แล้วสิสวดให้เอง
อืม
แล้วเฮ็ดให้เอง
สวดเลขนี่บ่
จ้าแล้วเฮ็ดให้เองเอาผ้าให้เรา
ความหมายที่ว่าเอาผ้ามาให้นี่หมายถึง
เอาผ้าคือว่ามาถวายให้เราแหมให้เราแล้วสิเฮ็ดคาถาให้
เรา
ผ้าเช็ดหน้า
เอาชัดบ่น้อพี่น้อง
เราสิจัดการของเราเอง
แดงก็แดง
แล้วสิจัดการเราเอง
โอ้เราเฮ็ดให้แล้วผ้านั่นเราสิให้เฮาบ่
ชัดบ่ชัดบ่
บ่มันเป็นค่ายของเฮา
บ่สิขังเราเอง
เป็นค่ายเลขเฮา
ทำคลิป
ไอ้ขังเลขก็ไปหาน่ะ
โอ
เพื่อยอดไล้ค์แต่ไม่เห็นใจคนดูเอ้าจะทำยังไงล่ะครับ
เอาไปเราเฮ็ดให้นะ
เลขซุ่มนี่หลายมานั่ง
แม่นละบัด
จ้าแล้ว
มาหาว่าซื้อของมาเต็มเฮียนเลย เพิ่นซื้อมาฝากเรื่องสินไหมเสียไหมเรื่องผ้าเรื่องแพร
ค่ะ ขอบคุณตามากๆนะคะ
เรื่อง น้ำมันซั่นเห็นบ่นกน้อยอยู่ในน้ำเพิ่นซื้อมาให้นกน้อยอยู่เลยพอเนี่ย
เอาชัดแล้วอีเนาะ
น้ำเอามาให้แต่ว่าจะกลั่ง แม่เฮาฉันเฮากิน เรื่องป่าแล้วที่มาตำเอางูให้เฮากินแม่นกน้อยตำมีพอกิน <laughs> น้ำปลาร้าแล้ว แซ่บแล้ววะ
ครับ
ครับนกน้อยแล้วพอนี่เพิ่นมา
อืม
คณะเสียงอีสานมาคณะเสียงอีสานหมู่เจ้าบ่
ครับหูจัก
นก
จาก
อยู่ครับ
น้อยเลยพร
อยู่จ้าโอ้ยเพิ่น
เขาบอกปล่อยสายมาเลยพร เขาบอกไหมไทยไหมแพ้บ่เจ้านั่นล่ะ
ครับ
คณะเอเราเงี้ยไปไหนเรามาหา
ชัดแล้วค่ะครับ
ดันโดนมาเชื่อเอาบอกเพิ่นใน FC
เห็นแต่
น้องน้อยจะฟัน
เห็นแต่แคมครับตั้งกล้องบ่ตรง นะครับแอด
ผู้ใดบ่ไปบอกมันขึ้นน้องน้อยอะไรพรลอยมาหาพระเยซูนะผมก็บอกไปชัวร์ น้องน้อยอะไรพร คณะเสียงอีสาน
โอ้น้ำแม่นกน้อยกินน้ำแม่นกน้อยก่อน
ลอยไปหาพระเยซูนะ ไหลพาพ่อสุขนะหัวตายตาย จังว่าว่า จังได้เพิ่นมาเอาสำหรับสินกน้อยอะไรพรเนาะ
ขอบคุณมากครับแอดครับขอบคุณครับ
จังได้เพิ่นหาคนง่ายๆเพิ่นตื่นน้ำเป็นล้านตื่นน้ำ
เอาพี่น้องทาง YouTube เป็นไงเนาะชัด
เรียก
มันคันถือเป็นล้านนี่ซื้อเบิดหลายอยู่เดะนี่เพราะว่ามันเลข
บ่เนาะ ครับ
อุ้ยลงทุนหลายดิแม่
หลายตัว ก่อนเลขหลายตัว
ค่ะ
เบอร์ไม่ชัดค่ะเดี๋ยวแอดจะช่วยทีนึงเด้อครับ
69 บ่อั้น
ฮะ
อ๋อ69บ่อั้นว่าซั่น 68จ้า 68
ว่านี่บ่ ร้องบ่ร้องระวังเด้อ
68 อั้นแล้วว่าซั่น
เจ้าร้องอยู่บ่ น่ะ เอาขายรถ
แต่
ไม่รู้มันเป็น
นั่นน่ะมันสิได้ซื้อ
แล้วสิมีอันนี้จาก
ยังไงไม่ชัดเดี๋ยว
ตอนนี้
เด้บัดนี้พ่อ
แอดจะช่วยเบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้อใจเย็นๆ
ค่ะ
ตัวนี้ตัว
คุณแม่อยู่บ้านไหนจ้ะ
อยู่บ้านขุนลู
ว่าได้สร้างเนี่ยบ่ผู้ลูกร่าง
บ้านปูลู
ปูลู่บ้านปูลู่บ้านยานี่บ่
บวกของน้องหานพุ่น
อืมนั่นล่ะเคยไปบ่
โอ้ เคยไปเคยผ่านอยู่ครับ
เพิ่นสัตว์ไปเพิ่นสัตว์ไป
เคยไป
ชาติแล้วพ่อ
เอาละ
ครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยอีกทีนึงแหละครับพ่อ
ซ้ำนั่นล่ะ เอาละ
เอาว่างไว้ข้างล่าง
เออ
เอาว่างไว้พื้นรถ
ครับบ่
มันค่
เอาติดผนังเลยค่ะแอดว่าซั่น
อยนิ่ง
เนาะ ผู้ใดล่ะเอฟซีไงบ่ถาม
นั่นเอาไว้เสาน่ะ
ครับ
โอ้ครับบ่
เอา พี่น้องครับ
แต่ผมขายจี
ต้องขออภัยนะครับ
คุณตามากๆจ้า
กล้องซี่ตัวนะครับ
ช่างเป็นบ่รักเลขเพิ่นรู้จักอยู่ตัวเนาะม่วนน่ะรักเลขรู้จักบ่รักมันสิมา
เอา
เลขมันมาด้วยกันอยู่
ดูจาก
กล้อง
เขียน
นอร์เวย์ค่ะคุณตาและแอดขอบคุณค่ะ
คันบ่บอกรักเพิ่นก็จักสิซื้อตัวใดเนาะจังซี่ล่ะ
เลขหลักนี่อยู่มันสิอยู่หลักสิบ
อืม
แม่นบ่
เอาพี่น้องครับชัด
ค่ะ
คำว่าเลขหลักเพิ่น
บ่บาดนี่ครับชัดบ่
ตามที่หนูเคยจับคู่ให้เล่าก็จับจังสิล่ะ
มันสิอยู่หลักสิบแม่นบ่
จ้า
เลขหลักเรา
บ่ แต่สุงวดนี่ก็บ่ได้กลับดอก แต่ว่างวด
แม่นบ่พอหนูบอกถูกบ่คันเลขหลักนี่อยู่หลักสิบ
เป็นละร้อยสิบเดี๋ยวเขียนว่ารักร้อยรักร้อยสิบให้ตัวมันสิ
อยู่ละ นั่นล่ะแปลว่าหลัก
ประจานกันโพด
เลขหลักนี่หมายถึงสิอยู่หลักสิบ
จ้า
บ่อยากเฮ็ดปานนั้นดอกเหนือมัน
แต่ว่ามันก็บ่แน่นอนดอกเฮาก็กลับไว้นำหรือลางเทื่อเฮาก็
เป็นละร้อยสิบได้ ผู้เคยเพิ่นว่าถามเพิ่นฮู้หมด
แล้วแต่สิพิจารณาเนาะ
ที่ตรงๆมานี่บ่เคยกลับจักเที่ยมีแต่ตรงๆแม่นบ่พ่อ มีแต่ออกตรงเลย
เป็นละร้อยสิบ
ค่ะ ที่เขาอันตรงๆบ่ได้กลับนี่สองงวดงวด37กับ 57งวดนี้ก็บ่ได้กลับ
มื้อนี้ก็บ่ได้กลับห้วย จักสิเว้าฉันได้ล่ะ
เอา ค่ะ
จะให้อธิบายเขาเลยโถ่เว้ยเป็นว่าไปได้
บ่ได้กลับประสันคุณตาวานะครับตัววงกลมสีแดงคือตัวหนักนะครับเด้อ
ที่รถ ครับบ่
57มาอีกตัวอีกพ่อเนาะ
กล้องได้มุมเลยมันบ่
เอาก็เขียนไว้ซั่นมันมาก็ว่ามาทีละ แล้วออกมาได้
FC เพิ่น
แต่ว่ามันออกแล้วบ่ต้องซื้อดอก
ผู้เพิ่นเข้ามาที่หลังบ่ทันได้เห็นตัวเลขก็มีเด้เนาะ
ตายหมู่มา
เบิ่งตัวเลขอีกบ่ค่ะ
แม่ไปเสี่ยงเซียมซีได้ 13
พอจะถาม
13บ่โอ้ยตรงเลข
เห็นแต่ประตู
เด็กไปก็ไม่รู้เด้อมันมาว่า ก็มันก็ได้ยินนี่ล่ะ01ไปซื้อเอารถนี่ไปซื้อเด้อ
71สิบ่ออกไว้พอ
บ่
เอาเลขคุณตากับพ่อแล้วจ้าแห้งๆด้วยๆจ้า
เอา เกิด
มาซื้อน้ำเพิ่น
ติดตามตลอด แต่บ่ได้ซื้อ
71 บ่ออกสิออก 17บ่พ่อ
บ่
เอาหางอีพ่อคือมีอยู่17
มีอยู่แต่ว่าบ่ม่วน
เราก็บ่วงกลมเด้
บ่วงกลม
อืม
บ่แม่นตัวเด่นเราตัวเด่นเรามี63 68 69กับ53
เท่านั้น ชื่อบ่ถือกับข้องกันโพนตายใช่ดอก ไม่โอ้หรอกนะเธอเนาะจำ
จ้า
อีหนูมาแล้วอีหนูมาแล้วจ้า
จ้าจ๋าจ๋าลูกจ๋า เว้าคักเนาะตาว่าซั่น
ครับ
พ่อใหญ่มักตัวได้เป็นพิเศษว่าซั่น
เท่านั้นแหละอีหล่ะ จบมันเมื่อหลายหมู่ บอกกันเรื่องบ่เคยว่าหมู่นึงมาบอกเด็กนึงหมู่นึงมาบอกเด็กบอกตัวเดียวกันนี่ล่ะไปว่าก็สร้างงวดนี้
ค่ะ
ครับ
บ่เคยว่า เรียกว่าจะบอกมันก็ถือมาที่ ผู้นึงก็บอก0 0 2 6 90มันก็ถือว่าที่คน
ครับ
ถือเป็นบางหมู่สิผู้นึงคนบ่ถือก็ดาวนี่บอกไปนำกันหมด
ตัวเดียวกันหมดแม่นบ่คุณพ่อ
ตัวเดียวกันหมด แต่ถามรถจะได้ตัวเดียวกันหมดเห็นบ่
แม่แล้วมันซื้อกระทางมากแต่ลืม
มันคนบอกเรียกที่ซั่ว
ครับ
เข้าใจอยู่บ่
ครับ
เห็นไปกล้อง
เรียกเขามีหลักมีเกียรติเข้าใจอยู่บ่ เรียกมีหลักมีเกียรตินี่ผู้บาอาจารย์เข้าใจบ่
อันเพิ่นถามมาบนข้างล่างอีพ่อว่าซั่นบวกกัน
บนชื่อทั้งบนทั้งล่างชื่อสองตัวห่วย
ครับ
อยากได้ตัวเดียวก็ซื้อที่ล่ะมันอยากได้ทั้งหมดล่างบ่เนี่ย
ครับ
ห่วย ชนิดที่ล่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้อง
บนล่าง
ไม่ชัด
บนล่างเด้อพี่น้องครับ
กันจะได้ตัวเดียวบ่ เจ้าสิตัวเดียวนี่ได้ทั้งสองตัวนี่บนล่างด้วยเนี่ย ห่วย
<laughs>
ก็บ่หลอนเด้อเว้ย ปวดเด้อเว้ย ถึงทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเข้าใจอยู่บ่
ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
โอเคเท่านั้นแหละ
เอาบนล่างโลด
บนพร้อมล่างพร้อมซื้อน่ะบนล่างบวกไปเลย
ค่ะ
ได้ยินอยู่บ่ ห่วย ให้สิว่าจังได๋เนาะ เป็นบนเป็นล่างบอกเพิ่น
ครับ
ได้ทั้งสองตัว
แม่นกน้อยมาคุณพ่อเอานี่บ่ให้เพิ่นนำบ่
ให้ตัวเดียวกันนี่แหละ
ให้มันบ่ครับ
ตัวเดียวกัน
ไม่เห็นเลยโอ
บน้ล่างคือกัน
มันมามุมนี่รู้เจ้า มองหันมันหมด นี่มันเป็นบางๆเงาๆอยู่นะมันบ่แจ้ง
กันจะซื้อบนกันซื้อที่บนมันสิซื้อบนเด้อล่างพร้อมได้เสียเลขล่างนำเด้อ
ชัดแล้วครับ
ห่วย คือบ่ยาก
นี่
ถึงทั้งหมดทั้งล่างเนี่ย
ค่ะถึงทั้งบนทั้งล่าง
จำไว้ ในสองตัว
โอ้ขันเข่าทั้งบนทั้งล่างนี่ พอตานี่
ดังบุญ
ดังม่วนเดี๋ยวเนาะพอเนาะ
ง่ายกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เรื่องเปิดนกน้อยพุ่นที่ไม่
ค่ะ
อยู่ในควัน
งวดนี้
มันทั้งหมด
สิซื้อแต่เลขคุณตา
บ่เฮ็ด
ก็พอแล้วว่าซั่น
ไปล่ะเพิ่นบอกว่า
ค่ะ FC จ้ะ
ถึกบนรางนี่
พ่อ
นั่งดีๆเนี่ยว่าซั่น
โอ้ยเนาะก็นั่งไปทั่วแล้วเถอะ
แต่ว่ากล้องว่าท่านได้จับไปพอดี
จับแต่ตัวเลขนี่ละ
บ่เห็นนอกหำก็บ่ได้ซัวดอก
จับแต่ตัวเลข
เอาพี่น้องเห็นบ่ครับ
โอเค จักจะว่าจังได๋ บ่ได้ขี้คุยเด้อบ่ได้ขี้คุยถืออันนี้เลขว่านี่ถือมา72งวดแล้วมีแต่งวดนี่มันสิถือก็บ่ถือกันล่ะ
เอานี่เด้อพี่น้องชัด ครับ ครับ
เป็นหลักหน่วยเป็นหลักร้อยเขา สองเที่ย ตอนนั้นถือหน่วย10 10ปั๊บตลอด
ครับ
นะนี่บอกเพิ่น
ครับฟังมาเลยพ่อ
นะเอาละ72งวดแล้วถือบอกเพิ่น
ค่ะ
ถือมา72งวดแล้วจึงกล้าบอกคน บอกเราเนี่ย เชื่อบ่เชื่อก็ตาม หลายคน
เสียแล้วพ่อจังว่าเที่ยวมาหานี่ล่ะแมงวันกำลังจับว่าซั่นมามาแมงวันมา
เอา งวดก็ 37มองป้อง
งวด 37แล้วจับคัก
นั่น
เออจับคักแน่เนาะ
วันหาจิก็จับ
ครับ วันนี้วันคือบ่มาแน่นอนบัดนี้
โอ้ยบ่มาดอกผมสร้างเฮาแล้ว
สร้างเฮาแล้ว
บ่มาก็บ่บ่ายแบบพริกใส่บ่เอาปลาแดกบ่ทาดูก็บ่มาเลย
เนาะ
เอาปลาแดกมือบ่ล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องขอโทษขออภัยได้หามุมอยู่
บ่ายมันจะ ครับ
ย่านมันบ่ชัด
กล้องหลายตัว
ครับเป็นยังไง
กล้องหลายตัวเคียงกันอยู่นี่
บ่เห็นครับโอ้ยจักสิว่าจังได
01เด้ออย่าไปซื้อเด้อ บ่ซื้อหรอก
เอานี่เห็นและไปจ้าเห็นและไปเนาะ
บ่ ถือ ที่สู้จะมาหาซื้อ01ขี่ม้าไหล บ่รู้ตัวมันก็ได้ยินนี่แหละ ฟ้า701ไปนะไปเอาเลขเสียมาบอกคนว่า
ครับ
เอาพี่น้อง FC
นายแล้ว แล้วจังบอก
ชัดและไปจ้าชัดและไปเนาะ
คนบ่ถือ
ทั้งเที่ยกะอดเอาเด้อ
มันก็ได้ยินนี่แหละ เห็นเลขก็มีหนึ่งมีศูนย์ที่เดียวมันบ่ออกหรอกมันสั่น
จับ จับแล้วจ้าว่าสั่น แมงวันมามา มา
น่าบอกไป เห็นเลขก็มี016ที่สิเอาสลับด้วยกันมันบ่ออกสั่นห่วยห่ามันสั่นซัวบ่
ชัดบ่จ้า คุณตาว่าเอาอีหยังก็มาท่ามันก็สิจับ
เอาน้ำมันปลาแดกถ้ามือ น้ำมันปลาแดกว่าท่าเรียกมันจะไม่
กันยังไงมันจับเอาปลาแดงมาท่าว่าสั่น
เพิ่นก็หัวว่าเพิ่น
ค่ะ
ครับ
ให้มันมานี่ เดี๋ยวสิว่าเลขนะมันร้อยมันนี่สิว่าเนี่ยล่ะบัดนี้
ครับ
ห่วยเป็นไปได้เด้หมอเนี่ย
รอแมงวัน
เป็นไปได้เด้เพิ่นผู้นี้
คุณ ปิดตะพอนยังขายแมงวันมาจับอยู่ที่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
นั่นนี่มาดอก
โอ้มาแล้วเอามาแล้วมาแล้วพี่น้อง
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีพ่ออย่าติงแมงวันจะจับตัวใดพ่อ
เอาให้แมงวันไทยให้
แมงวันมาแล้วพ่อพ่อ
จะก้มจะก้มเท้า
พ่อ เดี๋ยวแมงวันจะมาหาตัวใดนะครับ ไปโอ้ยโอ้ย
นี่ 13
13
13จับ13แล้วครับเบิ่งเบิ่งสิมาตัวใดอีกบาดนี่13แล้วก็เอา
มาอีกมาดู
ตัวละว่าอัน
จับ 13แล้วนะครับ
นั่น
ตัวละว่าสำคัญตอนนั้น
เด็กนั่น
เอาจะไปจับ13จะไปจับตัวใดอีกนะครับ
ตัวนี้สำคัญนี่มัน ตัว มารอ68 6 68
จะก้มไปใกล้แล้วมันสิ
ว่ามันที่นี้แล้ว เอาละอายุหาสิบวัน
จับ 13เด้อพี่น้องเด้อ
พอนั่นจับ13
มันเป็นการเหตุการณ์ที่บังเอิญอยู่เด้อพี่น้องครับ
เนาะ
บ่เชื่อกับบ่เป็นหยัง
เอา
มันจะว่า
นะครับ
พิจารณาเอาเด้อค่ะ
ออกเรียกร้องบ่นี่ไหน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จะว่าสามมาเองแล้วเนาะ
ครับ
ชอบ68จ้างวดนี้ค่ะ
สาม
มาแล้วมาแล้ว
มันมักสามเนาะมันมักสามเนาะ
ครับ
จ้า
ครับครับ
เอาขอบคุณคุณตาหลายๆนะครับที่ให้แนวทางครับ
เดี๋ยวเอามวนกันเด้อ
ค่ะ
บอกมวนกัน
ให้มาเสียงวัน
ไปคุณตาเราก็จะเหนื่อยเนาะ
ขอบคุณคุณตาหลายๆจ้า
ครับขอบคุณคุณตาหลายๆครับ
จ้า
เพราะว่าอัน ผู้เข้าผู้ออกเที่ยวมาหาตาเนาะ
สินไหมเสียไหมเรื่องผ่าเรื่องแพ้
ขอบคุณตามากๆนะคะ
เรื่อง น้ำมันจะเห็นว่านกน้อยอยู่ในน้ำเพิ่นเสียมา นกน้อยอยู่เลยพอเนี่ย
เอาชัดแล้วนี่เนาะ
น้ำเอามาแต่ว่าจะกลั่ง ไม่เอาสันให้กิน เรื่องป่าแล้วที่มันจำเอางูให้เขากินแม่ลงหน่อยจำมีพอกินมัน น้ำปลาร้าแล้ว เสียบแล้วนะ
ครับ
ครับนกน้อยแล้วพอนี่เพิ่นมา คณะเสียงอีสานมาคณะเสียงอีสานโมเจ้าบ่
ครับผมจัก
นก
จาก
อยู่ครับ
น้อยเลยพร
อยู่จ้าโอ้ยเพิ่น
เขาบอกปล่อยสายมาเลยพ่อนเขาบอกไหมไทยไหมแพ้โมเจ้านั่นล่ะ
ครับ
คณะเงี้ยเราเงี้ยไปไหนเรามา
ชัดแล้วค่ะครับ
ดันต้นมาเชื่อเอาบอกคนในเอฟซี
เห็นแต่
นกน้อยแล้วพ่อน
แคมครับตั้งกล้องบ่ตรง นะครับเอส
ผู้ใดผู้ไปบอกมันขึ้นนกน้อยอุไรพรลอยมาเพื่ออยากถูกนะผมก็บอกไปชัวร์ นกน้อยอุไรพร คณะเสียงอีสาน
โอ้น้ำแม่นกน้อยกินน้ำแม่นกน้อยก่อน
ลอยไปหาเพื่ออยากถูกนะลอยพาพ่อสุขนะหัวตายตาย จังว่าว่า จังได้พูดมาเอาสำหรับสินกน้อยอุไรพรหัว
ขอบคุณมากครับแอดครับขอบคุณครับ
จังได้ไปหาคนง่ายๆ คนตื่นน้ำเป็นล้านตื่นน้ำ
เอาพี่น้องทาง YouTube เป็นไงเนาะชัด
เรียก
มันคันซื้อเป็นล้านนี่ซื้อเบิดหลายอยู่เดะนี่เพราะว่า
บ่เนาะ ครับ
โอ้ยลงทุนหลายดิแม่
มันเลขหลายตัว เพราะเลขหลายตัวเนาะ
เบอร์ไม่ชัดค่ะเดี๋ยวแอดจะโชว์อีกทีหนึ่งเด้อครับ
69 บ่อัน
ฮะ
อ๋อ69บ่อันว่าซั่น 68จ้า 68
ว่านี่บ่ ร้องบ่ร้องระวังเด้อ
68 อันแล้วว่าซั่น
เจ้าร้องอยู่บ่
ค่ะ
ห่วย เรียกว่าหลายตัว
เลขบ่หลายตัว
ครับ
จะไปหาซื้อน้ำปูนมาแล้ว ช่างเว้ย
<laughs>
ตัดลงมาให้มันได้บางสองสามตัวนี่บ่ได้บ่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ว่าซั่นที่สูตรเราสิเป็นจังซี่
เฮาไปหาอันไป ตามใจมากโลดแม่
สูตรเราสิเป็นจังซี่ครับ
เด้
ให้ไป